สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาประกอบบายศรีพรหมกันนะคะ บายศรีพรหมจะแตกต่างจากบายศรีเทพคือต้องมีตัวหงายนะคะ เราจะหงายลูกเก้าทั้งหมดสี่ทิศนะคะ เราก็สับวางด้วยลูกห้าสี่ทิศเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะตั้งแม่สิบหกให้ตรงกับลูกเก้านะคะ แล้วก็ตั้งลูกเก้าให้ตรงกับลูกห้านะคะ หนึ่งพานจะประกอบไปด้วยแม่สิบหกสี่องค์ ลูกเก้าแปดองค์ แล้วก็ลูกห้าสี่องค์นะคะ เมื่อเราประกอบบายศรีลงพานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ถึงขั้นตอนการแต่งดอกไม้อุบะแล้วก็สร้อยสังวาลนะคะ บายศรีพรหมนี่จะมีหลายแบบนะคะ เช่นพรหมเทพ พรหมสีหน้า พรหมประกาศิต พรหมเปิดทรัพย์ แล้วก็พรหมเปิดโลกค่ะ หรืออาจจะมีมากกว่านี้นะคะ เพราะแต่ละที่ก็จะเรียกแตกต่างกันไปค่ะ เมื่อแต่งดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนำดอกไม้ไปปิดโฟมนะคะ โฟมด้านในค่ะ ถ้าเราไม่ปิดแล้วเราจะเห็นโฟมแล้วมันจะไม่สวยไม่เรียบร้อยนะคะ การประกอบบายศรีพรหมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและรับชมมาตลอดค่ะ